รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เราพบกันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงเป็นต้นไปเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานอกจากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้แล้วยังเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราด้วยเช่นเช่นวันนี้เป็นต้นนะครับคุณผู้ฟังที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูคำถามได้เลยในคำถามเนี่ยนะครับถ้าฟังรายการในช่วงเมื่อสักครู่แล้วก็จะตอบได้แน่ๆเลยนะครับไปฟังคำถามเข้าไปดูคำถามในทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus จากนั้นก็คลิกเข้าไปด้านล่างซ้ายที่เขามีช่องเขียนว่าร่วมกิจกรรมคลิกเข้าไปในช่องร่วมกิจกรรมก็จะมีคำถามประจำวันนี้แหละครับคำถามประจำวันนี้ของรายการลุ้นกันทั้งสิ้นสิบรางวัลด้วยกันในสิบรางวัลเนี่ยรางวัลที่ หนึ่งถึงห้า เป็นบัตรชมภาพยนตร์ที่นั่ง First Class ณ เอ็ม พี วี Cine Club สนับสนุนโดย Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการห้ารางวัลรางวัลละสองใบใบละแปดร้อยนะฮะที่นั่ง First Class นะครับณ เอ็ม พี วี Cine Club ที่ Emporium นะครับเพราะฉะนั้นลุ้นกันเข้ามาลุ้นกันทั้งสิ้นทั้งหมดนี้สิบรางวัลประจำวันนี้ไปติดตามคำถามได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับแต่ตอนตอบเนี่ยตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองนะครับแล้วตามด้วยชื่อหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นสิบรางวัลประจำวันนี้นะครับแหมถามเอาใบนิดนึงก็แล้วกันเกี่ยวกับโปรโมชั่นดีๆจากทางไทยเลนาคาครับเข้าไปดูให้ดีนะครับนั่นแหละครับมีคำตอบลุ้นสิบรางวัลนะครับแต่ว่าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus กันซะก่อนนะครับส่งคำตอบมาได้ก่อนเวลา ส่งคำตอบมาได้ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ส่งคำตอบมาได้ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยบลจ.กสิกรไทยโดยคุณนาวินอินทรสมบัติรองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่าทางบลจ.กสิกรไทยมีกำหนดจะจ่ายเงินปันผลกองทุนเปิด เค ยู เอส เอ หุ้นทุนหรือ เค ยู เอส เอ ในอัตรา สามสิบ สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ห้าแปด จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า นะครับโดยกองนี้จะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดจดทะเบียนณเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับและก็มีกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์รวมมูลค่าเงินปันผลทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทด้วยกันนะครับสำหรับผลการดำเนินงานของกองทุน เค ยู เอส เอ ของบลจ.กสิกรไทยสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นเอาชนะตลาดหุ้นสหรัฐในภาพรวมทั้งปีที่ปรับตัวเป็นบวกได้เพียงเล็กน้อยนะครับก็ชนะนะครับชนะตลาดหุ้นสหรัฐในภาพรวม โดยตลาดหุ้นสหรัฐในภาพรวมเนี่ยบวก หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดในขณะที่กองทุน เค ยู เอส เอ ของบลจ.กสิกรไทยผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึง สามสิบ ธันวาคม ห้าแปด อยู่ที่บวกเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีผลการดำเนินงานดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมในกลุ่มกองทุนหุ้นสหรัฐนะครับนี่เป็นข้อมูลจาก Morning Star นะครับเพราะฉะนั้นสนใจกองทุน เค ยู เอส เอ ของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร แอสเซท ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับอากาศเย็นๆอย่างนี้อยากไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมครับโอ้โหน่าไปมากใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะครับถ้าจะไปเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสบายๆกับครอบครัวที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมเพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับเขาจะทำการเปิดบูธเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่บูธ ซี สองร้อย ถึง ซี สองศูนย์หนึ่ง ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบแปด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับบูธ ซี สองร้อย ถึง ซี สองศูนย์หนึ่ง ในงานที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับหรือจะสอบถามโดยตรงไปที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทก็ได้ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับ รายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดโดยพี่ตู่วรวรรณธาราภูมิพรุ่งนี้อังคารที่เก้ากุมภาพันธ์บ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับพี่ตู่จะคุยกับคุณปั่นคุณชิตวันชินอนุวัฒน์ผู้อำนวยการสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดที่ยอมสละทิ้งชีวิตมนุษย์เงินเดือนในสายการเงินจากสังคมเมืองกลับมาสร้างทีมฟุตบอลบ้านเกิดที่เชียงรายตอนสร้างบอลไทยให้เป็นความภาคภูมิใจของคนพื้นที่ในรายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดอังคารที่เก้ากุมภาพันธ์บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทางช่อง Money Channel นะครับรีลันวันพุธที่สิบกุมภาพันธ์สามทุ่มและวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ห้าทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel ติดตามให้ได้นะครับเอาละครับช่วงนี้สดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับคุณปุ๋ยมาที่นีเผ่าจำรูนนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
อันนี้ก็หมวยแต่วันนี้ก็ไม่หยุดไม่ไปเที่ยวนะมาทำงานด้วยนะครับหมวยปุ๋ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะหมวยค่ะ
หมวยจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะหมวยเฉพาะตอนรับแต๊ะเอียพี่ยุทธ
นะครับ <laughs> เห็นว่าตรุษจีนปีนี้คึกคักไหมครับปุ๋ยถ้าเทียบกับปีก่อนๆเนี่ย
โอ้ถ้าหากว่าดูจากเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าคึกคักขึ้นมากทีเดียวนะคะเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเลขในเรื่องของเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็จำนวนผู้โดยสารที่มาใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
โดยสุวรรณภูมิเนี่ยเขาบอกว่าผู้โดยสารที่จะใช้บริการในช่วง สิบสอง วันของตรุษจีนคือนับตั้งแต่ สาม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
จะมีจำนวนผู้โดยสารประมาณ สองล้านสองแสนแปดหมื่น คน หรือว่าจะมีคนใช้บริการสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะเฉลี่ยประมาณวันละ
โอ้โห
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คนค่ะ
โอ้โห
อันนี้เนี่ยมันมีทั้งผู้โดยสารที่เดินทางมาตามเที่ยวบินปกติที่มีอยู่แล้วแล้วก็ผู้โดยสารที่มากับเที่ยวบินพิเศษที่เป็นประเภทเช่าเหมาลำอันนี้ถือว่ารวมๆแล้วเนี่ยจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ อืม
สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้ด้านของคนนะคะ
ครับ
ส่วนด้านของเที่ยวบินนะพี่ยุทธก็ปรากฏว่าในช่วงตรุษจีน สิบสอง วันนี้เหมือนกัน
อ่าอ่า
ก็คาดว่าจะมีเที่ยวบินเนี่ยนะคะใช้บริการที่สุวรรณภูมิเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยวก็คือเฉลี่ยวันละประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ เที่ยวทั้งเที่ยวบินปกติแล้วก็แบบเช่าเหมาลำที่มีการเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะพี่ยุทธ
คึกคักทั้งคนคึกคักอุ่นหนาฝาคั่งทั้งเครื่องบินเลยนะครับปุ๋ย
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่เครื่องบินที่มีการเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเครื่องบินที่เดินทาง นำผู้โดยสารเนี่ยมาจากทางประเทศจีนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็บอกบอกว่าเอาละในช่วงของการเดินทางในช่วงนี้ช่วงตรุษจีนเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะมีการ ฝึกคอบราโกด้วย
อื
อ่าเพราะฉะนั้น
มอืมอืม
ในส่วนของการบริหารจัดการการจราจรทางอากาศเรื่องของเที่ยวบินเนี่ย
ครับ
ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ผู้โดยสารนะคะที่จะใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
เผื่อ การเดินทางทั้งเรื่องของการเดินทางแล้วการเช็คอินเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้ให้เผื่อเวลาไว้เยอะหน่อยประมาณสี่ชั่วโมงนะโอ้อันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาเดินทางช่วงเทศกาลที่คนเยอะๆหยุดยาวๆใช่ไหมปุ๋ย
อันนี้ ใช่เผื่อไว้เลย ใช่ใช่ค่ะทีนี้พอดูว่าเอ๊ะตัวเลขผู้โดยสารเพิ่มทั้งในส่วนของเครื่องบินก็เพิ่ม
นะ ครับ
แล้วก็จำนวนผู้โดยสารก็เพิ่มแล้วแล้วเงินล่ะ
อ่าอ่า
สะพัดมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่า
ครับ
คาดว่าปีนี้จะมีการเดินทางของนักท่องเที่ยวเชื้อสายจีนแล้วก็ต่างชาติห้าตลาดหลักที่เป็นเชื้อสายจีนไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์แล้วก็มาเลมาเลเซียนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เงินเนี่ยจะสะพัดอยู่ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ดีครับดีครับเข้ามาเยอะๆเลยเข้ามาเยอะๆเลยนะเอ๊ะพูดถึงตรุษจีนไม่ถามถึงเยาวราชตรุษจีนเยาวราชเนี่ย
อ่า ไม่ถามถึงไม่ได้แล้วพี่ยุทธ
ไม่ได้เลยนะ อ๋อเห็นบอกว่าเย็นนี้คึกคักเลยล่ะครับปุ๋ย
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยก็สถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะคะก็ไปถ่ายทอดบรรยากาศ
ครับ อ๋อ
ในเรื่องของการเปิดงานตรุษจีนเยาวราชซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะคะเพราะอะไร
ครับ อืม
เพราะว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย
ครับ
จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานตรุษจีนเยาวราชปีนี้เขาใช้ชื่อว่าอะไร
อืม ครับ อืม
ใช้ปีวอกทองมงคลยิ่งลาภพูนทวีก็จะจัดงานกันที่เขาจะมีพิธีเปิดนะคะบริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบ
อืม ครับ อ่า
พระชนมพรรษาที่ถนนเยาวราชในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ
ซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยนะคะนอกจากจะเสด็จไปเป็นประธานเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานตรุษจีนแล้วเนี่ยก็จะมีเสด็จไปยังวัดไตรมิตรด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปอีกหลายจุดด้วยกัน
ครับ
จะไปที่โรงแรม Royal Bangkok at China
ครับ
เอ่อ China Town นะคะไปเสวยพระพระกยาหารค่ำแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะคะเพื่อเปิดอาการอาคารโรคไตค่ะ
อืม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  ครับ
แล้วก็ไปทอดพระเนตรบูธต่างๆเป็นการส่วนพระองค์ทีนี้นอกเหนือจากพิธีเปิดเอ่อเปิดงานตรุษจีนเยาวราชแล้วเนี่ย
ครับ
ถามว่าไฮไลท์ปีนี้
เออเออ
มีอะไรบ้างไหมอ่าก็ต้องมาดูไฮไลท์ตรุษจีนเยาวราชกันสักนิดหนึ่งนะคะเขาก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยโคมไฟจีนแล้วก็มีการอัญเชิญเทพเจ้าแห่งความมงคล
ครับ อ่า อืม อืม
ใช้ชื่อว่าพระกสิติคันพระโพธิสัตว์จากเมืองจิ๋วหัวซาน
อืม จากจีนเลย
มา ใช่มาประดิษฐานให้ประชาชนสักการะนะคะ
ครับ
และที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าได้มีการอัญเชิญเจ้าพ่อแห้งเจียนะคะองค์แรกของไทยจากวัดสามจีนเนี่ย
อืม ครับ
มาประดิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
อืม
ประชาชนก็จะไปแก้ปีชงกันเรานึกภาพดูนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปงานตรุษจีนเยาวราชแนะนำให้เดินทางโดยรถสาธารณะนะคะอย่านำรถส่วนตัวไปเพราะว่ามีการปิดถนน
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็จะปิดไปจนถึงเช้าของวันที่สิบกุมภาพันธ์เลย
ก็สองคืนใช่ไหมคืนวันที่แปดคือคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปิดไปถึงเช้าหกโมงเช้าของวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยก็ถึงจะปกติอะพี่ยุทธ
อ๋อเห็นว่าปุ๋ยอาสาสมัครขอไปถ่ายทอดสดที่นั่นเลย <laughs> แต่ก็บอกพี่พี่ปุ๋ยพักผ่อนเถอะให้น้องลุย
ไม่ค่ะไปไปที่นี่ค่ะไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีเจ้าพ่อแห้งเจียเนี่ยนะคะประมาณ
ตกลงไปป่ะ อ่าอ่า
แปดพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยมอบให้เป็นที่ระลึกแก่ประชาชนด้วยปีนี้
อ๋อ พี่พี่ปุ๋ยก็เลยไปเองเลย
<laughs> ไม่ได้ไปพี่ยศ
อ๋อเนื้อไปนะอ่ะเหลือนาทีสุดท้ายเรื่องทองอ่ะปุ๋ย
อ่ะ อ่าทอง
อ่าอ่า
ก็ปรากฏว่าถามว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยทองราคาประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยคนจะเอาทองไปแตะเอียกันเยอะขึ้นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะก็มีการตรวจสอบไปที่ทางสมาคมค้าทองคำนะคะนายกสมาคมก็บอกบอกว่าแตะเอียซื้อไปเป็นของขวัญแตะเอียเนี่ยไม่ได้เยอะขึ้นหรอกนะเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่ามีการนำทองซึ่งเป็นทองแท่งเนี่ยมาขายเพิ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงปีใหม่ประมาณเจ็ดร้อยบาทเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ แต่ว่าวันแต่ว่าวันนี้ลงไปร้อยหนึ่งนะใช่ไหม
งานลงไปนิดนึงแล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าสูงกว่าช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะก็เลยมีการนำมาขายกันอย่างคนที่แบบติดติดติดทองไว้นานๆเนี่ยก็จะใช้โอกาสช่วงนี้ราคามาขาย
อ่า อ๋อ ครับ อ่า ได้เวลาลงจากดอย
อ่าใช่
<laughs> นะส่วนใครจะซื้อจะหาช่วงนี้ก็ยังคึกคักนะครับสำหรับทองคำนะครับเอาละครับซิงเจยุอีซินนี่หัวใช้ครับปุ๋ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เช่นกันค่ะพี่ยุทธค่ะคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณปุ๋ยครับมาที่นี่เผ่าจำรูนผู้สื่อข่าวพิเศษผู้สื่อข่าวคนเก่งของเรานะครับวันนี้ครบเครื่องเรื่องเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับปิดท้ายครับคุณผู้ฟังครับแคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคกลับมาตามคำเรียกร้องซัสโก้ใจดีดีเติมห้าร้อยลุ้นห้าล้านง่ายๆครับเพียงแค่เติมน้ำมันครบห้าร้อยบาทที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้นะครับรับคูปองชิงโชคลุ้นรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับรถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino บัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า สองพัน บาทรวมทั้งสิ้นสองร้อยรางวัลรวมมูลค่ากว่าห้าล้านบาทที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจเติมน้ำมันที่ซัสโก้ลุ้นทั้งรถลุ้นทั้งบัตรเติมน้ำมันนะครับแวะกันไปเติมได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วล่ะครับคุณผู้ฟังครับรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงจะกลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้นะครับอย่าลืมนะครับไลน์มาคุยกับเรา ไลน์ ไอ ดี ของเราแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามฝากประเด็นหรือร่วมกิจกรรมเชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน